มาครับคุณผู้ชม Vios เข้ามาใหม่ 18 คันครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทตลอดอายุสัญญาครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่ามีคันไหนที่น่าสนใจบ้าง ราคาเพียง 229,000 นะฮะ เริ่มต้นเบาๆเลยสำหรับใครที่มองหา Vios สักคันไว้ใช้งานเนาะรถที่ขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ทุกคันในนี้ฮะเป็นเกรด A ครับ โครงสร้างการันตีฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาครับ เรามาชมกันใครตั้งงบอยู่ประมาณนี้นะฮะผ่อน ฟรีดาวน์อ่ะ 4,000 กว่าบาท ไม่ถึง 5,000 น่ะมาชมกันในคลิปนี้ รับรองว่าเด็ดจุใจแน่นอนไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยฮะคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอัปเดตสต็อก Vios เข้าใหม่ฮะเข้ามาใหม่ทั้งหมด 18 คันนะครับเพิ่งลงเทรลเลอร์มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะเริ่มต้นเพียง 229,000 บาทคุณผู้ชมผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์แบบ 4,000 บาทตลอดอายุสัญญาบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะก็เอาใจนะครับพี่ๆที่มีงบประมาณนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับเริ่มต้นเนี่ย 229,000 จนไปถึง 269,000 นะเป็นรถปี 14 นะครับ 14 เนี่ยมีคันเดียวที่เหลือจะเป็น 15 แล้วก็ 16 หมดเลยสำหรับปีของรถนะครับเป็น Vios 1.5 รุ่น J นะก็เรียกว่า สวยงามน่าใช้ไมล์น้อยๆก็มีนะครับสำหรับรถ 9 ปี 10 ปีเนี่ยไมล์แบบแสนนิดๆเนี่ยผมมองว่าน้อยเลยนะครับเราอยู่กันที่เพชรยนต์นะฮะสาขาใหญ่กรุงเทพสุวิน 46 นะครับ สุวินทวงศ์ 46 ขออภัยนะครับนี่เรามีไทยพัฒน์อยู่หน้าบริษัทด้วยนะฮะทุกคันนะครับผมบอกได้เลยว่า 18 คันนี้นะฮะทุกคันนะครับเราดูแล maintenance นะฮะผ่านศูนย์บริการไทยพัฒน์นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่เช็คช่วงล่างนะฮะนี่ตรงนี้ไทยพัฒน์มีให้หมดเลยก็เพิ่มเติมในส่วนของความน่าเชื่อถือความน่าไว้ใจในตัวรถให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมมาไล่รายละเอียดให้ดูกันในคลิปนี้ว่ามีคันไหนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปอีกทีนึงนะฮะว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับสำหรับ 16 คันที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะไม่รอช้าเริ่มต้นที่คันแรกก่อนเลยนะครับ Vios 1.5 รุ่น J เดี๋ยวผมขออนุญาตดูปีคันนี้นิดนึงนะคันนี้เป็นปี 2016 ทะเบียน 3548 เปิดมาถึงเป็น 2016 ก่อนเลยนะเป็นรุ่นเป็นปีใหม่ที่สุดของในล็อตนี้แหละ 2016 นะครับเป็น 1.5 รุ่น J ครับนะทะเบียน 3548 นะ 1.5 รุ่น J คันนี้ 259,000 ครับ 259,000 เนี่ยฟรีดาวน์เราจะผ่อนอยู่ประมาณ 4,450 ตีว่า 4,500 เอานะครับฟรีดาวน์เราผ่อน 4,500 ได้ปี 16 หน้าตาแบบนี้ไปใช้เพิ่งเข้ามาใหม่ไฟมันอาจจะยังเหลืองอยู่เนาะนะฮะเนี่ย อ่ะคันแรกพามาดูภายในก่อนเลยแล้วกันนี่คันนี้เลขไมล์150,000 โลครับนะคันนี้ไมล์150,000 โลนะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะสำหรับรถปี 16 รถผ่านมา 9 ปีใช้ไป150,000ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านไม่โทรมเลยนะครับพวงมาลัยนะไม่สึกไม่หลออะไรหลังคาไม่มีรอยเจิม สวยงามน่าใช้ทุกคันการันตีให้ฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนฮะพร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุดนะครับจากการันตีได้เลยว่าคันนี้นะฮะคันนั้นๆนะครับโครงสร้างเกรด A 5 ดาวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาจำนวน 274 จุดตรงนี้นะฮะจะแยกเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบขับเลี้ยวต่างๆนะครับย่อยออกมาเป็น 274 จุดนะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับมีใบเซอร์ตัวรถออกให้ขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารให้ชัดเจนนะอันนี้คือในส่วนที่เราการันตีโครงสร้างของรถให้นะครับไม่ใช่แค่ปากเปล่าเนาะโอ้ผมการันตีให้พี่ครับผมมีหลักฐานให้ดูชัดเจนนะครับต่อมาครับทะเบียน 2134 เชียงใหม่นะฮะ คันที่เป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะครับจะถูกเป็นทะเบียนจะถูกเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นมันจะรันเลขใหม่นะไม่ต้องอิงกับเลขเดิมนะครับทะเบียน 2134 เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ 2134 นะเป็น Vios 1.5 รุ่น J คันนี้เป็นปี 2015 ครับนี่คันนี้ถูกสุดเลย 229,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 ครับตลอดอายุสัญญานะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่คันนี้เลขไมล์ 202,000 นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปไวนิดนึงเพราะเรามี 10 กว่าคันเนาะนะครับอ่ะทะเบียน 3550 นะครับทะเบียน 3550 คันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น J ปี 16 ครับปี 16 คันนี้ราคาแค่ 239,000 เอง 239,000 เนี่ยฟรีดาวน์เราจะผ่อนอยู่แค่ 4,100 เองนะครับคันนี้ปี 16 ใครอยากได้ปีใหม่ๆเนาะปี 16 คันนี้ผ่อน 4,100 นะฮะเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึง 260,000 นะครับคันนี้ไมล์ 260,000 ก็ตามราคานะครับปี 16 ในราคา 239,000 เนี่ยซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะผ่อน 4,100 นะครับแต่ข้อดีคืออะไรเราได้ปีใหม่ๆครับแล้ว Vios เนี่ย ทุนเดิมของเขาเนี่ยทนอยู่แล้วนะฮะทนทานอยู่แล้วใครที่อยู่กับ Vios มาโฉมพวกนี้เขาจะเรียกว่าโฉม Gen 3 นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change มันจะเริ่มผลิตตั้งแต่ปลายปี 13 นะครับจนถึงปลายปี 16 นะฮะก็จะเป็นหน้านี้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็น Gen 3 โฉมก่อน Minor Change นะฮะ Gen 2 ทุกวันนี้ไมล์ 300,000 กว่าเขายังใช้กันอยู่เลยนะฮะแค่นี้เองนะครับในราคา 239,000 เอาแบบนี้ไปใช้ผ่อน 4,100 น่าสนใจต่อมาครับทะเบียน 3501 นะครับ 3501 Vios 1.5 รุ่น J ปี 2016 ครับคันนี้ไมล์แค่ 120,000 เอง ใครอยากได้คุณบิวไมล์ 200,000 มันเยอะไปไม่เป็นไรนะ 200,000 เนี่ย 200,000 กว่ามันเยอะแต่ราคามันถูกเนาะแต่อยากได้ไมล์น้อยๆมาคันนี้นะครับไมล์แค่ 120,000 โลครับกับราคา 269,000 ฮะ 269,000 เนี่ยขออภัย 259,000 ถูกด้วย 259,000 ได้รถปี 16 ได้ไมล์ 120,000 โล ผมมองว่าคุ้มครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,450 บาทนะครับ ก็ตีว่า 4,500 ก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ ทะเบียน 3501 จดไว้นะครับ ใครสนใจคันไหนที่ผมถ่ายรีวิวไปนะฮะ ผมจะจ้องเลขทะเบียนแบบนี้นะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะ แคปหน้าจอมาแล้วเดี๋ยวทักไลน์เข้ามาส่วนตัวผมนะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้ มุมขวาล่างเนี่ยจะมีเบอร์โทรผมอยู่ 0855366287 นะครับ ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆได้เลยยินดีให้บริการ เครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีดอกเบี้ยถูก ผ่อนเริ่มต้นคันนี้ 4,500 โอเคไหมปี 16 ไมล์แค่120,000โอเคนะฮะจบไปคันนี้เดี๋ยวผมมีอีกคันนึงนะอยู่ข้างหลังสุดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคันนั้นไมล์107,000 โลเองอันนั้นไมล์น้อยสุดเลยเดี๋ยวพาไปชมรอสักครู่เดี๋ยวไล่ข้างหน้าก่อนนะครับต่อมาครับทะเบียน 3539 นะครับเดี๋ยวเช็คข้อมูล 3539 คันนี้เป็นปี 16 นะครับ 1.5 รุ่น J ปี 16 ไมล์ 201,000นะครับ 249,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 4,300 คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้ว่า2คันนี้ ปีเดียวกันผมเทียบให้ดูเลยนะกันในคลิปปีเดียวกันแต่เลขไมล์ต่างกันนะครับคันนี้ไมล์ 200,000 กว่านะผ่อนถูกกว่า ผ่อนถูกกว่าเดิม200นะครับแต่คันนี้ไมล์แค่120,000ผ่อนแค่ 4,500 คันนี้ไมล์ 200,000 ผ่อน 4,300 เพิ่ม200ไหวไหมครับถ้าเพิ่ม200ไหวต่องวดนะครับมาคันนี้นะฮะมาคันนี้เพราะว่าไมล์น้อยกว่าเนาะผมแนะนำตรงไปตรงมาผมรีวิวให้ดูทุกคันแหละแล้วแต่ใครสะดวกใจแบบว่าซื้อถูกแบบไหนนะครับแต่ราคาเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 บาทถูกไหมถ้าซื้อสดนะถ้าซื้อสดเนี่ยลูกค้ามองหาแบบถูกๆเลยก็ต้องคงต้องเป็นคันนี้นะเพราะว่า 230,000 กว่าเองนะแต่คันนี้ 250,000 ก็ต่างกัน 20,000 แค่นั้นนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครผ่อนค่างวดมันต่างกันอยู่ 200-300 บาทนะเราสู้ค่างวดดีกว่าสำหรับผมนะมุมมองผมเนี่ยสู้ค่างวดขึ้นมานิดนึงนะครับเอาแบบไม่น้อยๆไปใช้ดีกว่านะครับต่อมาครับทะเบียน 2130ฮะทะเบียนเชียงใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพคันนี้ปี 2015 ครับไมล์ 220,000 ในราคา 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาทฟังไม่ผิดซื้อสดราคานี้จัดได้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาทครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 4,000 จำทะเบียนไว้ครับ 2130 ถัดมาครับเชียงใหม่เหมือนกันทะเบียน 2133 ฮะไม่ต้องกลัวรถน้ำท่วมด้วยถูกไหมมาจากเชียงใหม่รถน้ำไม่ท่วมนะนะ 2133 ครับเดี๋ยวเช็คข้อมูลให้สักครู่นะ2133 รถมันเยอะนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้เป็นปี 15 เหมือนกันครับไมล์ 205,000 โลนะในราคา 229,000 บาทเช่นเดียวกันผ่อน 4,000 คันนี้ผ่อน 4,000 เหมือนกันขยับมาครับ 3542 ฮะ3542 Vios 1.5 รุ่น J ครับ ปี 2016 นะฮะ ไมล์อยู่ที่ 220,000 โล ราคา 249,000 บาทครับ 249,000 บาทตรงนี้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้น 4,300 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ก็ทั้งแถวหน้าเป็นไงฮะ แถวหน้าก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 4,000 4,500 ไม่เกินนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูทางหัวแถวก่อน แต่คันนี้ไฮไลท์สุด เนี่ยทะเบียน 3541 เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคันนี้ให้นะครับ คันนี้เป็นปี 16 ไมล์น้อยสุด แล้วก็เดี๋ยวพอมาถึงคันนี้ผมจะไล่โครงสร้างให้ดูด้วย สักคันหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่แถวตรงนู้นกลับมาก่อนนะรอสักครู่นะครับ อดใจรอสักครู่ อยากได้ของดีราคาถูกรอแป๊บหนึ่งนะฮะ มาดูคันนี้คันแรกกัน โอ้ผมมีเพียบเลยนะฮะมาดูคันนี้ ทะเบียน ขออนุญาต ทะเบียน 9634 ภูเก็ตนะครับ 1.5 รุ่น J เช่นเดียวกันนะฮะ 9 ภูเก็ตเป็น 1.5 รุ่น J คันนี้เป็นปี 14 ครับ ปี 14 ไมล์ 107,000 โล ขออภัย 170,000 โลนะครับ 229,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 บาทนะครับ คันนี้ปี 14 อ่ะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ ปี 14 นะ ขยับมาครับภูเก็ตเหมือนกัน 7121 นะครับ นี่ 7121 เดี๋ยวขออนุญาตเช็คข้อมูลให้ 7121 เป็น Vios 1.5 รุ่น J ปี 2015 นะครับไมล์อยู่ที่180,000นะครับ คันนี้ไมล์180,000 4 239,000 ไม่แพงนะครับ 239,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,100 คันนี้ผ่อน 4,000 นะครับ คันนี้ผ่อน 4,100 ไมล์น้อยกว่ากันนิดๆหน่อยๆ แต่ปีใหม่กว่า คันนี้ปีใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับ ผ่อน 4,100 น่าสนใจนะฮะทะเบียน 3540 ครับ 3540 เดี๋ยวมาเช็คกันแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ 3540 เป็น Vios 1.5 รุ่น J ปี 2016 คันนี้ก็น่าสนใจครับ ไมล์อยู่ที่ 138,000 โลเองนะครับ คุณผู้ชมฮะ รถปี 16 เนี่ย ปัจจุบันปี 2025 เนาะ ผ่านมาแล้ว 9 ปี แต่ไมล์แค่130,000กว่าๆตีว่า140,000ก็ได้อะนะเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 15,000 โลเองนะครับไม่ถึงด้วยนะประมาณ 14,000 กว่าๆนะครับ แล้วเราได้แบบนี้ปี 16 ไปใช้ในราคา 259,000 เนี่ย 259,000 คุณผู้ชม ฟรีดาวน์เราผ่อนอยู่ประมาณ 4,500 เองนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 4,500 เองนะ ในราคาแค่นี้นะครับ ผมก็เลยมองว่ามันน่าสนใจนะสำหรับ Vios พวกนี้ผมยังไม่ได้เก็บงาน ผมไม่ได้ขายตามสภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานสปาจัดการให้เรียบร้อยหมด เปลี่ยนถ่ายของเหลวช่วงลงช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะตามนี้นะครับ มาดูคันถัดมา 7120 ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนหมดเลยนะพวกนี้นะฮะ ปี 15 นะครับ ไมล์180,000นะครับ 239,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 4,100 นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะฮะผ่อนอยู่ 4,100 ไมล์ก็โอเคนะ สมเหตุสมผลปี 15 ไมล์180,000นะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาสำหรับตัวปีรถแล้วเนี่ย ผมว่าสมเหตุสมผลไม่ได้เยอะมากอะไรมากมายนะครับแต่บางคันเนี่ยไมล์260,000เนี้ยเราอาจจะต้องข้ามไปจริง ๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาถูกก็ต้องเอาเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าทุกวันนี้รถเกรด A นะครับพวกนี้โครงสร้างคือไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะก็ตามราคานะครับต่อมาครับทะเบียน 3533 นะฮะ 3 Vios 1.5 รุ่น J ปี 16 ครับคันนี้ก็น่าสนใจปี 16 ไมล์140,000นะครับ 259,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 4,500 เหมือนกันนะครับทั้ง 2 คันนี้ผ่อนพอๆกันเนาะก็อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเป็นปี 16 ผ่อนอยู่ 4,500 ได้ไมล์น้อยหน่อยไมล์140,000นะครับนี่ 1.5 รุ่น J หมดเลยนะสภาพก็มาคล้ายๆกันนะครับ โฉมเดียวกันหมดทั้งล็อตเลยต่อมาครับ 3546 ฮะเดี๋ยวไล่ข้อมูลให้สักครู่ 3546 Vios 1.5 รุ่น J ครับปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 145,000 โลราคาเท่ากัน 2 คันนี้ 140,000 คันนี้นะเลขไมล์คันนี้เยอะกว่าเดิม 5,000 โลนะครับราคาเท่ากัน 259,000 แล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 4,500 นะครับขยับมาที่คันสุดท้ายนะฮะแล้วก็เป็นคันที่ไมล์น้อยที่สุดในล็อตนี้นะครับใน 18 คันนี้คันนี้ไมล์น้อยสุดทะเบียน 3541 นะครับ 3541 ไมล์อยู่ที่ 107,000 โลกับรถปี 2016 นะครับราคาอยู่ที่ 269,000 แน่นอนครับว่าแพงสุดนะในล็อตนี้ทั้งหมดเลยนะครับ18 คันนะคันนี้แพงที่สุด 269,000 แต่ได้ไมล์น้อยที่สุดแล้วได้ปีใหม่ที่สุดในล็อตนะครับ 269,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,600 บาทตลอดอายุสัญญาเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะฮะมาไล่ที่ฝั่งนี้ก่อนเลยนี่โครงสร้างรถให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่ภายในสวยๆเอี่ยมๆนะครับไม่ได้มีแบบก็มีฟงฝุ่นตามการใช้งานเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้สปาเนี่ยรถพวกนี้เข้าศูนย์ดูแล maintenance มานะครับมีใบ QC พาร์ตลอดเลยนะครับนี่โครงสร้างครับน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ฮะนี่ปี 16 นะครับ น็อตเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับเนี่ยโครงสร้างหลักๆเนี่ยผมเช็คให้ดูนะครับ น่าสนใจมากนะคุณผู้ชมนี่โครงสร้างเห็นไหมฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรทั้งสิ้น นะครับเดี๋ยวมาดูรอยคีบ robot ด้านหลังนะฮะเวลารถเช็คโครงสร้างเนาะเนี่ยเราแกะประตูออกมานะครับทุกคันเนี่ยผมเช็คให้หมดแหละนะฮะแต่ในคลิปเนี้ยถ้าผมถ่ายคลิปนะครับเห็นไหมเพื่อนๆมาถ่ายคลิปกันเยอะเลยนะน้องในหน่วยงานนะครับถ้าผมไล่แกะโครงสร้างให้ดู ทุกคันเนี่ยผมเชื่อว่าคลิปประมาณชั่วโมงนึงก็ไม่จบนะครับวันนี้ผมมาสรุปให้ดูก่อนว่า 16 คัน 18 คันเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมีสเปคประมาณไหนบ้างแล้วพี่เนี่ยที่สนใจเนี่ยสนใจอยู่ประมาณไหนนะครับบอกผมทักผมเข้ามาที่เบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิปเลยเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมดูคันที่แบบว่า work ที่สุดให้อย่างเช่นคันนี้ไมล์107,000เนาะ269,000เองเนี่ยโครงสร้างเดิมๆรอยคีบ robot โรงงานชัดเจนนะครับรอยคีบ robot โรงงานเนี่ยผมก็แจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรคือรอยคีบที่ตัวถัง robot เนี่ยคีบตัวถังรถไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยนี้ไว้อันนี้เดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยไล่เรียงไปเลยรถโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่ใช่ว่าเอาอะไรเข้ามาขายก็ได้เนาะผมเอาเข้ามา18คันเนี่ยผมก็ต้องคัดแล้วว่าโอเคมันเดิมนะ นะมันเกรด A นะผมถึงกล้าเอาเข้ามาขายนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับมาตรฐานเพชรยนต์เปิดมา 26 ปีไทยพัฒน์เนี่ยศูนย์บริการก่อนจะส่งมอบทุกคันนะฮะผมต้องล้างสปาขัดสีฉวีวรรณตรงไหนมีริ้วมีรอยผมเก็บงานให้หมดแล้วก็เข้าไทยพัฒน์เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้จัดการให้หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสนใจแบบไหนนะครับติดต่อมาหาผมนะครับโดยตรงเลยบิววีออสมือ2ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับซื้อวีออสซื้อกับผมซื้อแคมรี่เนี่ยเยอะแยะเนาะแคมรี่อัลติสเนี่ยเห็นไหมรถผมเยอะกว่า500คันซื้อรุ่นอื่นซื้อกับใครก็ได้นะครับแต่ซื้อ Vios ผมขายมาไม่ต่ำกว่า1,000 คันติดต่อมาหาผมเดี๋ยวผมคัดคันที่ดีที่สุดให้นะครับ ตามนี้เลยจากใจเลยนะครับเดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวดูแลให้นะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายบิววีออสมือ2ยินดีให้บริการสนใจแบบไหนในราคา 229,000 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทเท่านั้นติดต่อมาได้เลยครับสนใจแบบไหนเดี๋ยวจัดให้โรงงานสวัสดีครับ